หลังนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะประหยัดงบนะครับแต่ว่าอยากต่อเติมทั้งห้องครัวและก็โซนซักล้างบริเวณที่เป็นโซนซักล้างครับจะใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมตรงห้องครัวจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นี่ผมอยากให้ดูเลยสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าผมบอกว่าหลังคาไซส์ M หลังคาไซส์โครงหลังคาที่พอใช้งานเป็นยังไงนี่ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญของงานต่อเติมนะครับตรงบริเวณที่เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะครับก็คือการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้าน โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับจากบริษัท DMT Construction and Building นะครับคลิปนี้ครับผมจะไม่โกหกนะครับเพราะว่าหลังเนี้ยผมถ่ายทั้งงานวันศุกร์และทั้งงานวันจันทร์นะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนมุมให้มันดูไม่เบื่อเฉยๆอันนี้คือไม่โกหกเลยว่าถ่ายวันเดียวกันนะครับก็หลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับก็ไปดูด้วยนะครับคลิปวันศุกร์นะครับอันนี้จะเป็นหลังคาเมทัลชีท PU ท้องลายไม้นะครับสวยมากๆนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ติดตามดูกันได้นะครับแต่วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวงานต่อเติมหลังบ้านกันเพราะว่ามีทั้งโซนซักล้างแล้วก็ห้องครัวที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับคือสุดบริเวณพื้นที่ของตัวบ้านเลยแล้วก็โซนซักล้างเนี่ยคือใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับหน้างานหลังนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวกันไปตามไป let's go โอเคครับตามผมมาดูกันว่าหลังนี้มีอะไรบ้างหลังนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษมากๆครับตั้งแต่งานฐานรากเลยบริเวณที่เป็นโซนซักล้างครับที่ไม่มีงานก่อผนังไม่มีเคาน์เตอร์ครัวอะไรเงี้ยจะใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ6เมตรลงปูพรมตามแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงห้องครัวจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับอันนี้คือสำหรับใครที่อยากประหยัดงบมากๆเลยครับลงเสาเข็มที่รับเฉพาะตรงที่ใช้งานจริงๆเท่านั้นเลยประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็สามารถแบ่งได้นะครับโดยที่ว่าเราก็ลงเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรปูพรมตรงนี้แล้วก็ปรับพื้นเทพื้นของมันนะครับแล้วก็ส่วนห้องครัวแล้วก็ลงเสาเข็มไมโครไพล์ทำ footing ทำคานวางเหล็กพื้นปรับพื้นเทพื้นแล้วก็ทำห้องครัวไปอันนี้ก็คือจะ save งบของประมาณของคุณได้มากนะครับแล้วก็ส่วนแรกเลยที่ผมอยากแนะนำเลยว่าทุกบ้านต้องมีต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของการแทงน้ำปั๊มน้ำอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเวลาคุณต่อเติมอะไรต่างๆอ่ะไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะยังไงคุณก็ต้องตัดแทงน้ำปั๊มน้ำอยู่แล้วแต่ว่าคุณไม่ต้องตกใจนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวเวลาเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะต่อท่อตรงไว้ให้เพื่อจะให้คุณอ่ะใช้น้ำชั้นหนึ่งได้ก่อนประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นข้อแรกเลยที่เราต้องเจอของงานต่อเติมนะครับก็คือการตัดแทงน้ำปั๊มน้ำแต่ถ้าคุณต่อเติมแค่งานหลังคาก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าพื้นที่หน้างานนั้นมีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่าก็ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งประมาณนี้ นี่ผมอยากให้ดูเลยสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าผมบอกว่าหลังคาไซส์ M หลังคาไซส์โครงหลังคาที่พอใช้งานเป็นยังไงนี่ครับเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยคือจะเซตประมาณนี้เลยก็คือเป็นเหล็กแค่ชั้นเดียวแล้วก็มุงแผ่นได้อะไรประมาณนี้นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่มีงบนะครับก็สามารถทำเป็นหลังคาประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญของงานต่อเติมนะครับตรงบริเวณที่เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะครับก็คือการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับเพราะว่ายังไงหกเหลี่ยม6เมตรอะมันมีโอกาสที่มันจะทรุดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่คุณต่อเติมเป็นพื้นกับหลังคาเงี้ยยังไงมันก็แบบไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วก็ถ้ายิ่งพื้นที่บริเวณที่เราต่อเติมอ่ะเป็นพื้นที่ที่เขาถมดินมานานแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยชะลอการทรุดตัวไปได้อีกประมาณนี้นะครับนี่ก็คือตั้งเสาแยกหมดเลยเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นงาน step ห้องครัวและโซนซักล้างก็จะมีประมาณนี้เรื่องระบบน้ำต่างๆเราระวังไว้ให้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งประมาณนี้ บวกกับพวกก๊อกประมาณนี้ครับก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับก็สามารถตั้งแล้วก็ใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำฝนอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเลือกได้2แบบเหมือนกันถึงว่าถ้าอยู่ติดกับพื้นที่บริเวณที่เป็นดินหรือว่าส่วนนอกๆจริงๆอ่ะบางทีคุณก็ไม่ต้องวางระบบประมาณนี้ก็ได้คุณก็สามารถ ให้ท่อน้ำฝนสามารถปล่อยลงได้เลยอ๋อแล้วก็นี่ อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้ระแนงที่ผมเคยบอกว่าระแนงนิ้วคูณนิ้วอะไรประมาณนี้ทำไมหน้างานนี้ถึงไม่เป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับหลังนี้บอกเลยว่าลูกค้าต้องการความแน่นมากคือเขาอยากชัวร์มากๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเขย่าหรือไม่ให้มันโค้งเลยเขาเลยได้ทำการอัปเกรดนะครับจากเหล็กนิ้วเป็นเหล็ก3คูณนิ้วครึ่งประมาณนี้แล้วก็ยิงตามแนวอย่างนี้เลยเพื่อที่จะให้ระแนงแข็งแรงจริงๆนะครับถ้าขึ้นโครงเนี้ยเห็นเป็นแนวนอนเนี่ยก็คือยังไงเขาจะยิงแผ่นแนวตั้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะยิงหัวยิงท้ายประมาณนี้แล้วก็ปล่อยชายลงมาประมาณนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นรูปแบบของระแนงแนวตั้งนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานในห้องครัวกันว่าเป็นยังไงบ้าง let's go โอเคครับก็มาอยู่ในส่วนบริเวณของงานต่อเติมห้องครัวนะครับผมจะอธิบายภายนอกก่อน เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นกฎหลักๆเลยของหมู่บ้านครับก็คือเรื่องของการเว้นผนังออกจากตัวรั้วโครงการนะครับอันนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำเลยที่ใช้กันก็คือ50เซนอันนี้คือถูกกฎหมายแน่นอนนะครับคุณก็เว้นมาใช่ไหมครับวัดจากแนวเสาเนี่ยเว้นมา50เซนนะครับอันนี้คือทำยังไงคุณก็ไม่โดนรื้อแน่ๆนะครับก่อผนังปุ๊บใช่ไหมครับแต่ว่าผมอยากให้เห็นติ่งๆนิดนึงนี้เห็นไหมครับ หลังไหนนะครับที่มีการเว้นก่อผนังครับจะดีตรงที่ว่ารั้วรางน้ำเนี่ยสามารถอยู่ภายนอกอาคารได้หรือภายนอกสิ่งต่อเติมได้ตรงนี้จะช่วย save ไม่ให้พวกน้ำฝนอย่างเงี้ยมันย้อนเข้าไปในตัวฝ้าประมาณนี้นะครับถ้ามีการรั่วหรือการซึมหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะอยู่ภายนอกอย่างเดียวมันจะไม่เข้าฝ้าอะไรทีนี้อันนี้ก็จะดีมากๆนะครับโอเค แล้วส่วนถัดไปนะครับก็คือเรื่องของตะแกรงกรงไก่แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้จริงๆอ่ะจะเป็นตัวที่ตั้งแนวเสาค้ำโครงหลังคานะครับเพื่อที่จะเป็นแนวก่อผนังด้วยนะครับด้วยความที่มันเป็นอิฐมวลเบาแบบนี้กับเป็นเหล็กใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนื้อผิววัสดุมันไม่สามารถเกาะกันได้อยู่แล้วเราก็เลยเพิ่มตะแกรงกรงไก่เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มไปที่ยึดเกาะให้กับตัวเนื้อปูนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะฉาบปิดหมดเลยมันจะเป็นเนื้อปูนผิวเรียบเนียนกันหมดเลยนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญมากสำหรับใครที่ทำงานก่อผนังต่างๆอะไรประมาณนี้ก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้นะครับยิงตัวยึดเงี้ยแล้วก็ฉาบปูนบริเวณนี้ได้เลยเพราะว่าปูนจะไปเกาะกับเนื้อตะแกรงตรงนี้แหละเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวปูนนี้แล้วก็มีที่ยึดเกาะให้มันประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือสำคัญอีกเหมือนกันตรงนี้จะเป็นจุดเซตวงกบนะครับเวลาคุณติดตั้งพวกประตูหน้าต่างอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องมีทับหลังมีเสาเอ็นเนี้ยเพื่อที่จะเป็นตัวรับน้ำหนักให้มันสมมติว่าถ้าคุณไม่มีทับหลังเลยอย่างเงี้ยน้ำหนักทั้งหมดของข้างบนที่เป็นอิฐอ่ะมันก็จะกดที่เฟรมกระจกแหละถูกไหมครับเพราะว่าเวลาน้ำหนักลงอ่ะมันตามแรง gravity ของมันถูกไหมครับก็มันจะกดลงข้างล่างเพราะฉะนั้นทับหลังเนี่ยสำคัญมากๆเวลาใครทำงานประตูหรืองานกระจกอะไรประมาณนี้ต่างๆนะครับก็ทำทับหลังไว้เพื่อที่จะให้รับน้ำหนักจากด้านบนแล้วก็เฟรมหน้าต่างอะไรเงี้ยก็จะมาเกาะกับพวกทับหลังกับเสาเอ็นประมาณนี้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็สำคัญจริงๆเข้ามาดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคครับในส่วนของห้องครัวเราก็จะมาแนะนำเรื่องหลังคาก่อนเห็นไหมครับหลังคาเนี่ยก็จะเป็นเมทัลชีทปกติเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเมทัลชีท PU ท้องขาวนะครับอันนี้ที่เขาเลือกรับเป็นท้องขาวเพราะว่ายังไงมันไม่ได้โชว์อยู่แล้วใช่ไหมครับยังไงมันก็มีฝ้าปิดก็เลือกรับเป็นเมทัลชีทปกติแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าจุดสำคัญเลยของงานห้องครัวก็ต้องมีเรื่องของช่องแสงด้วยเพราะว่าในห้องครัวบางทีอยากอยู่บ้านตอนกลางวันไม่อยากเปิดไฟอยากแค่แบบมีแสงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับก็ใส่เป็นแผ่นคูณแบบเนี้ย2แผ่นก็ได้นะครับแล้วก็ช่องแสง2ช่องก็จะสวยมากๆแล้วก็แสงก็จะลงได้ตามปกติโครงหลังคาก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับเหล็กกระเสทั่วไปเหล็กจันทันเหล็กแปรอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อผนังนะครับนี่คือเราก่อผนังตั้งแต่ด้านนี้เลย โค้งมาเห็นไหมครับยาวเลย จนฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูอีกชุดหนึ่งเหมือนกันเพื่อที่จะเข้าออกได้2ทางประมาณนี้แล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ด้วยให้มีแสงธรรมชาติเข้ามายังไงมันก็ดูสบายตากว่าเปิดไฟอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องระบบไฟดีกว่าเห็นไหมครับระบบไฟเนี่ยเราจะเดินจากตัวบ้านใหม่ออกมาหมดเลย เนี่ยครับเราจะเชื่อมใหม่หมดเลยแล้วก็ทำกล่องพักอะไรประมาณนี้ต่อให้ใหม่หมดเลยนะครับเวลาคุณเปิดไฟในห้องในตัวบ้านนะคุณสามารถเปิดแล้วติดห้องครัวได้เลยหรือว่าคุณจะเป็นตัวแยกอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นสวิตช์ไฟดีกว่าเป็นปลั๊กไฟดีกว่าเห็นไหมครับเวลาเราทำงานต่อเติมอ่ะพวกปลั๊กไฟต่างๆสวิตช์ไฟต่างๆอ่ะเราจะเดินท่อมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นท่อแบบเนี้ยฝังผนังกรีดฝังผนังเลยเห็นไหมครับแล้วก็มาเป็นบล็อกสังกะสีแบบนี้แล้วก็ค่อยมาใส่ตัวเบ้าไฟอีกทีนึงนะครับมันก็จะสวยงามแต่ว่าถ้าใครสนใจพวกแนว loft ต่างๆหรือว่าแนวดิบๆอย่างเงี้ยคุณก็เดินเป็นท่อลอยประมาณนี้ก็ได้เหมือนหลังนั้นนะครับที่ผมพาไปดูเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับที่เป็นระแนงพื้นไม้เทียมคุณก็สามารถต่อเดินไฟแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับแต่ด้วยความที่เป็นห้องครัวผมก็แนะนำเป็นประมาณนี้ดีกว่าก็ดีที่สุดนะครับ โอเคตรงนี้เราก็เกาะอิฐมวลเบาใช่ไหมครับแล้วก็ฉาบผนังเรียบมาเลย แล้วตรงนี้คุณเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของขาเคาน์เตอร์ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ตั้งสำหรับวางขาเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยหลังนี้เขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์เป็นตัว L ใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้มันโค้งรับกับแนวมุมของห้องนะครับอันนี้เราก็ตั้งขาไว้ก่อนก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกไปอ่ะก็คือขามันไม่ใช่ตัวรับน้ำหนักโดยหลักอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเคาน์เตอร์เราจะมีการเสียบเหล็กฝากผนังเข้าไปครับแล้วก็หล่อเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งหลักๆเลยหน้าที่ของมันก็คือจะเป็นตัวที่ไว้สำหรับยิงรับหน้าบานต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วก็แบ่งสัดส่วนให้เคาน์เตอร์ของคุณนะครับไปครับเดี๋ยวพาปิดคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้านเดอะสวีทลำลูกกาคลอง4นะครับหน้างานหลังนี้ก็ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างนะครับด้านหลังที่ผมเพิ่งพาไปดูนะครับหน้างานนี้ก็จะไม่มีอะไรมากรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆก็แนะนำในเรื่องของการทำฐานรากนี่แหละครับเพราะว่าหลังนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะประหยัดงบนะครับแต่ว่าอยากต่อเติมทั้งห้องครัวและก็โซนซักล้างด้วยนะครับโดยที่ห้องโซนซักล้างเนี่ยก็คือลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรนะครับเพราะไม่มีงานก่อผนังเป็นงานแค่พื้นกับหลังคารับน้ำหนักสบายๆอยู่แล้วส่วนห้องครัวเนี่ยที่มีน้ำหนักของพื้นมากๆหรือว่าน้ำหนักของโหลดมากๆเนี่ยก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับแบบนี้จะช่วยให้คุณประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างแบบนี้งานโฮมออฟฟิศต่างๆหรือว่างานห้องอเนกประสงค์งานกั้นขยายห้องนะครับก็ทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในข้อความกันได้นะครับต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับคุณค่อยเข้าไป Search คำว่า DMT Construction and Building ครับคุณก็จะเจอเราทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยเพราะเราจะตามหลอกหลอนคุณไปทุกที่นะครับแล้วใครที่สนใจที่จะต่อเติมนะครับทักมาเลยครับด่วนๆเลยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นสำรวจหน้างานฟรีนะครับแล้วก็จองภายในเดือนนี้ภายในสิ้นเดือนนี้รับไปเลยส่วนลดท้ายบิลอีก 10% นะครับปกติไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ Let's go.